จ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอ้ไม oh <my> ่ก็เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดอ,อ่ผมว่ายน้ำไม่เป็น กะกอยยิ้มหัวรอสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่เข่าบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความป่าใช้แจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยกาก็อยยังริงความอาวุ้ยคาบดงตานผ่านดงต้นกล้วยหอคอยยังอยู่กลางลำห้วย แบกมาถึงตะโกนโอเย a h ร r e สไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้ <c oughs> ข้าบอยตายอย่างทรม,มานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานม้วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอาวสาน